สวัสดีจ้าเด็กๆ พบกับคุณครูหนิงเช่นเคยนะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการหาค.ร.น. หรือคูณร่วมน้อยนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูหนิงจะมาสอนวิธีที่2นะคะ การหาค.ร.น. โดยวิธีการแยกตัวประกอบ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ก่อนเข้าสู่ตัวอย่างที่1นะคะครูหนิงขอทบทวนก่อน เด็กๆยังจำเรื่องของจำนวนเฉพาะได้อยู่ไหมคะ จำนวนเฉพาะที่เรามักใช้บ่อยๆมีอะไรบ้างเอ่ย ไหนลองทวนให้ครูหนิงฟังหน่อยนะคะ พร้อมกันเลยนะ 2 3 5 7 11 และ 13 นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆทราบจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ การหาค.ร.น. โดยวิธีการแยกตัวประกอบนั้น เราจะต้องนำจำนวนเฉพาะมาใช้ค่ะ ดูตัวอย่างกันเลยนะคะ การหาค.ร.น.ของ 16 และ 20 ค่ะ วิธีการให้เด็กๆแยก 16 ค่ะ 16 ได้จากอะไรคูณกันบ้างคะเด็กๆ 4 คูณ 4 ถูกต้องไหมคะ 4 ยังไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะ เราทำการแยก 4 ก่อน 4 แยกได้จาก 2 คูณ 2 ก็จะเป็น 2 คูณกันทั้งหมด 4 ครั้ง ถูกต้องไหมคะ 2 คูณ 2 เป็น 4 4 คูณ 2 เป็น 8 และ 8 คูณ 2 เป็น 16 ค่ะ จำนวนต่อไปค่ะเด็กๆ 20 ค่ะ 20 ได้จากอะไรคูณกันคะ 4 คูณ 5 ค่ะ 4 ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะแยก 4 ก่อน 4 แยกได้จาก 2 คูณ 2 ถูกต้องไหมคะ 2 คูณ 2 แล้วไปคูณ 5 อีกทีนะคะ ทวนคำตอบค่ะ 2 คูณ 2 เป็น 4 ค่ะ 4 คูณ 5 เป็น 20 คราวนี้เข้าสู่หลักสำคัญแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆแยกจำนวนเฉพาะของ 16 และก็ 20 ออกได้แล้วนะคะ ว่ามีจำนวนอะไรคูณกันบ้าง หลักการต่อไปค่ะเด็กหยิบปากกาแดงนะคะ วงกลมจำนวนที่เหมือนกันก่อนค่ะ ได้ 2 มา 1 ตัวถูกต้องไหมคะ จำนวนต่อไปค่ะ คู่ไหนคะ คู่ 2 ค่ะ ก็จะได้คูณ 2 มา 1 ตัวถูกต้องไหมคะ ถ้า หรมหรือ หารร่วมมากเราจะหยุดแค่นี้ถูกต้องไหมคะ เพราะมันไม่มีคู่ไหนที่มันเหมือนกันอีกแล้ว แต่ค.ร.น.เราต่างตรงนี้ค่ะ เราจะไม่ทิ้งจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะคะ เราจะเก็บให้หมดทุกจำนวน เด็กๆดูวิธีเลยนะคะ ได้ 2 มา 1 ตัว คูณ 2 เราไม่รวบ 2 ใส่กันนะคะ เพราะว่ามันอยู่คนละกลุ่มถูกต้องไหมคะ แยกใครแยกมันค่ะ ได้ 2 มาอีกตัวค่ะ และตัวสุดท้ายคูณอะไรคะเด็กๆ คูณด้วย 5 ค่ะ เห็นไหมคะ จะเห็นได้ว่าเรารวบ 2 ได้ทั้งหมด 4 ตัว และก็ได้ 5 มา 1 ตัว ดังนั้นมาดูผลคูณกันเลยค่ะ 2 คูณ 2 ได้ 4 4 คูณ 2 ได้ 8 พักไว้ก่อนนะคะ 5 คูณ 2 เป็น 10 10 คูณ 8 ได้ 80 เห็นไหมคะ คุณหญิงแยกคูณนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้หรือค.ร.น.ที่ได้คือ 80 นะคะ สรุปเลยนะคะเด็กๆ ดังนั้น ค.ร.น.ของ 16 และ 20 คือ 80 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวอย่างที่ 1 เด็กๆ พอจำวิธีการได้แล้วหรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่พอครูหญิงมีตัวอย่างที่ 2 ให้นะคะ การหา ค.ร.น.โดยวิธีการแยกตัวประกอบ คราวนี้มาดูตัวอย่างที่เป็น 3 จำนวนบ้างนะคะ ให้เด็กๆหา ค.ร.น.ของ 9 18 และก็ 21 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ ดึงออกมาทีละตัวนะคะ ตัวแรกก็คือเลขอะไรคะ เลข 9 นั่นเอง 9 ได้จากอะไรคูณกันคะเด็กๆ 3 คูณ 3 นั่นเองนะคะ 3 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ 3 คูณ 3 ได้เลยนะคะ จำนวนที่ 2 ค่ะ 18 18 แยกได้จากอะไรคูณกันคะเด็กๆ 18 ได้จาก 2 คูณ 9 ถูกต้องไหมคะ 2 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วใช้ได้ 9 ก็แยกได้จาก 3 คูณ 3 ถูกต้องไหมคะ ทวนคำตอบ 3 คูณ 3 เป็น 9 9 คูณ 2 เป็น 18 นะคะ วิธีการทวนแบบนี้นะคะ อีกจำนวนสุดท้ายก็คือ 21 21 ได้จาก 7 คูณ 3 นะคะ หรือ 3 คูณ 7 จะสังเกตว่าครูหนิงจะตั้งให้มันเป็นแถวที่ตรงกัน เพราะง่ายต่อการทำอะไรคะเด็กๆ ง่ายต่อการใช้ปากกาแดงวงกลม เห็นไหมคะ เราจะวงกลมได้ง่ายขึ้น ข้อนี้โจทย์มีทั้งหมด 3 จำนวน เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เด็กๆต้องวงเลยนะคะ ก็คือต้องเก็บให้เขาให้ได้ 3 จำนวนก่อนนะคะ ก็คือไล่มาจากให้เต็มเลยนะคะ มี 3 จำนวนก็คือรวบได้ 3 ก่อน เหมือนข้อนี้เห็นไหมคะ เขามี 3 ทั้ง 3 จำนวนรวบ 3 มาได้ 1 ตัวค่ะ มีจำนวนที่เหมือนกันทั้ง 3จำนวนหมดหรือยังคะเด็กๆ หมดแล้วนะคะ มีแค่ 3จำนวนเดียวที่เหมือนกันนะคะ คราวนี้ 3 กลุ่มได้แล้วนะคะ มาดู 2 กลุ่มบ้าง 2 กลุ่มก็จะมีเลข 3 ที่เหมือนกันนะคะ ของกลุ่ม 9 แล้วก็กลุ่ม 18 วงกลมมา ได้ 3 อีก 1 ตัวนะคะ หมดหรือยังคะ กลุ่มที่เหมือนกันจะเห็นว่าภาพมันเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ หมดแล้ว ค.ร.น.เราต้องเก็บให้หมด เราจะไม่ทิ้งตัวใดตัวหนึ่งไว้นะคะ เพราะฉะนั้น วงกลมจำนวนต่อไปก็คือเลข2นะคะ ก็ดึงเลข2มาคูณข้างล่างนะคะ และจำนวนสุดท้ายก็คือเลข7นะคะ ดึง7มาคูณข้างล่าง เห็นไหมคะ คราวนี้สรุปได้เลยนะคะ ค.ร.น.ก็ได้จาก คุณหญิงเอา7คูณ3ก่อนนะคะง่ายๆ7คูณ3 21ค่ะ3คูณ2เป็น6ค่ะ6คูณ21ได้126นะคะ ค.ร.น.ของ9 18และ21คือ126ข้อควรสังเกตนะคะเด็กๆวิธีการแบ่งกลุ่มหลักการง่ายๆเลยเราต้องเก็บให้เขาได้มากที่สุดก่อนนะคะ จะสังเกตได้ว่าคุณหญิงเก็บ3ก่อน เมื่อ3จำนวนหมดแล้วค่อยไปเก็บ2เก็บ2จำนวนหมดแล้วค่อยไปเก็บ1จำนวน นะคะ อย่าลืมนะคะ ชมตัวอย่างที่3บ้างนะคะเด็กๆตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ให้หาค.ร.น.ของ15 30และ40ค่ะ15แยกได้จาก อะไรคูณกันคะ15แยกได้จาก3คูณ5 3เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว5เป็นจำนวนเฉพาะแล้วใช้ได้เลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ30 30แยกได้จากอะไรคะเด็กๆ6คูณ5นั่นเองนะคะ6ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะทำการแยก6ก่อน6แยกได้จาก2คูณ3นะคะเสร็จแล้วไปคูณ5อีกทีนะคะทวนคำตอบ2คูณ3เป็น6 6คูณ5เป็น30ค่ะ และจำนวนสุดท้ายนั่นก็คือ40นั่นเอง40แยกได้จากอะไรคูณกันคะเด็กๆ2คูณ20 2เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว20แยกได้จาก4คูณ5 4 ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะทำการแยก 4 ต่อ 4 แยกได้จาก2คูณ2นะคะ แล้วก็คูณ 5 อีกที ทวนคำตอบว่าเราแยก 40 ได้ถูกต้องไหมนะคะ2คูณ2เป็น 4 4คูณ2เป็น 8 8คูณ5เป็น 40 ค่ะ วิธีการเมื่อเด็กๆแยกได้ครบทั้ง 3 จำนวนแล้วนะคะ หลักการแรกเลยต้องวงกลมจำนวนที่มันเหมือนกันก่อนนะคะ ให้ได้มากที่สุดนั่นก็คือ จำนวนอะไรคะที่เหมือนกัน ทั้ง 3 จำนวนนั่นก็คือเลข 5 นะคะ ให้เด็กๆวงกลมเลข 5 ไว้นะคะ ดึงออกมาได้ 5 1 ตัว ตัวต่อไปค่ะ 3 จำนวนหมดหรือยังคะ หมดแล้วนะคะ ทีนี้มาดู 2 จำนวนบ้าง 2 จำนวนมีอะไรที่เหมือนกันบ้าง คุณหญิงเอา 2 ก่อนนะคะ ก็จะดึงมาได้ 2 3 ค่ะ ต่อไป ถามว่าเอา 3 ขึ้นก่อนได้ไหมคะคุณครูได้ค่ะ สลับตำแหน่งได้หมดนะคะ เพียงแต่ว่าเด็กๆต้องเก็บมาให้หมดนั่นเองนะคะ และก็คูณ 3 นะคะ หมดหรือยังคะจำนวนที่เป็นคู่ 2 จำนวนที่เหมือนกัน 2 จำนวนหมดแล้วนะคะ คราวนี้ถึงมาเก็บ 1 จำนวนค่ะ 1 จำนวนก็จะได้เลข 2 มา 1 ตัวนะคะ ก็คูณ 2 เข้าไป และตัวสุดท้ายค่ะ คูณ 2 เข้าไปนะคะ ดังนั้นนะคะมาดูผลคูณกันนะคะ5คูณ2เป็น 10นะคะ คุณหญิงพักไว้ก่อน 3คูณ2เป็น 6 ค่ะ6คูณ2เป็น 12 นะคะ 12คูณ10 ที่เราพักไว้เมื่อกี้นะคะ เป็น 120 นะคะ ดังนั้นค.ร.น.ของ 15 30 และ 40 คือ 120 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆชมคลิปคุณหญิงและก็ตัวอย่างคุณหญิงไปแล้วทั้ง3จำนวนทั้ง3ข้อ พอทำได้กันบ้างหรือยังเอ่ย ถ้ามั่นใจว่าทำได้แล้ว เราไปดูใบงานท้ายหน่วยกันเลย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะเด็กๆ และอย่าลืมส่งงานคุณครูนะคะ คุณครูหนิงรอตรวจอยู่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โยโย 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 โยโยโย โยโย โยโย โยโยสะพานไม้ไผ่ทอดฟังฝัน ให้ก้าวเดิน เผชิญเรื่องราวมันมากมาย มีดี และมีร้ายประบายบนสะพานไม้โคนแคลน จึงเป็นสะพานไม่มั่นคงพร้อมผุพังลมลงลงคงคาแต่เธอก็จับมือฉัน รวมก้าวมาสองใจศรัทธาแม่จมคงคาไม่ปล่อยมือ จึงเป็นสะพานที่ทอดยาวเหน็บหนาวไรแสงดาวแสงไฟ ไม่มั่นคงสักเท่าไร จึงใช้ใจสาดแสงเพื่อนำทาง โยโย โยโย โยโยโย